สวัสดีเราตื่นแล้วก็ออกมาจากโรงแรมแล้วนะฮะ
เป็นทุ่งนาเป็นป่าเป็นอะไรกลายเป็นนี่หมดแล้ว
ก็ตอนนี้เราออกมาชมเมือง รอบๆ เมืองเขาก็ดูซาซานะเป็นยามเช้าเช้าเปล่าวะ
ไฟแดงตัวนี้แล้วเราเลี้ยว อืมเลี้ยวเลี้ยวซ้ายดีกว่าลูก
ตอนนี้เก้าโมงครึ่ง
เดี๋ยวมากิน
ตายเหรอ
ก็จะมีวัดเต็มไปหมดเลยเหมือนเหมือนเชียงคานแต่ใหญ่กว่า
ข้าว
มากๆก็ก็จะสังเกตนะคะว่า
ไอ้
เสาไฟฟ้าไม่มี
เทวราชนี่เป็นเมืองห้าดาวเมืองเก่าแก่
ใช่เพิ่งสังเกตเห็นตอนพ่อบอกเลยแหละ ก็จะ
ไหนอะเทวราชอ๋อ
เหมือนเชียงคานแต่ว่าใหญ่กว่า
ห้างเก่าแก่ที่สุดคือห้างนาราพาณิชย์ เนี่ย
แต่มันตกแต่งแล้วนี่
อ่านารานี่แม่เออนี่เข้าประตูนี้แล้วก็เข้าประตูโน่นแปลกนะ
อ๋อ นารานี่
ประตูมีสองหางนะเข้าถนนเส้นนั้นแล้วก็เข้าถนนเส้นนี้นะ
อ๋อ
ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนครับโชเฟอร์
อ่าเดี๋ยวไปหากินข้าว
ไม่รู้ไปหากินข้าวค่ะ
ลองเลี้ยวซ้ายดูซิ มีร้านไหมเพราะว่าไม่ได้มานาน
อืมคนอยู่น่านอยู่กี่ปีแล้วนะพ่ออยู่กี่
สะพานพัฒนาภาคเหนือ
สิบเอ็ดปี
ปีแล้วนะ
อยู่สิบเอ็ดปีแต่ไม่ได้มาอยู่แล้วกี่ปี
เจ็ดปี นี่เขาพัฒนาทำใหม่หมดอ่ะ
อืมเราก็มากินข้าวแม่งเสือกกับกระจกอยู่
ไม่มีร้าน
กินข้าวนะคะ อยู่ร้านแถวนี้ โอ้บรรยากาศร้านน่ารักมาก เชียร์เลยโอเคอืม โอ้บรรยากาศร้านนะ
ข้าวซอยสุกี้
สุดยอดมาก
เบสเคยกินไหมข้าวซอย
มีช่างส่วนตัว
ช่างส่วนตัวค่ะ อยากได้ทรงไหนบอก
สิ่ง
อันนี้ก็ดีเนาะทำความสะอาดง่ายเนาะ
ข้าวซอย
นั่นไงนมนั่นอ๋อชมนั่น
อ้าวพอลืมไปให้เอิร์ธเลี้ยวขวา
อ้าว
อีกแล้วนะฮะแต่ว่าเราก็จะรู้วันนี้แม่น้ำน่าน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออชมน่านนะเห็นไหม
มีแม่น้ำน่านนะคะ
ร้านชมน่านนี่แหละร้านร้านร้าน
พ่อ
ร้านว่า
สวัสดีค่ะเราก็อยู่ที่พระธาตุแช่แห้งแล้วพระธาตุอยู่ไหน
พระธาตุอยู่ตรงนู้น
ตรงนู้น ตรงนู้น
ดูจากแบบว่าชุดแบบ
อันนี้ก็จะเป็นรอบๆวัด
อ่ะดู ดูนะคะแบบว่าแต่งตัวแบบโคตรเรียบร้อย
แต่งตัวเรียบร้อยมาก ค่ะ
มันจะมีพระอยู่ด้านข้างตรงเนี้ยแบบเป็นอันนั้นอะ
เชื่อถือได้ปะ
เชื่อถือได้เราไปดู
อันนี้ก็จะเป็นบริเวณวัดนะคะ แบบว่าก่อนถึงพระธาตุ อันนี้ อันนี้พระธาตุปะวะ ก็จะมีแบบทางเข้า เดี๋ยวเราไปดูกัน อ๋อเขามีกระต่าย
เอาใส่เลยลูกเอาใส่เลย
เอาไว้ไปเลี้ยง ไม่ใช่ละ กระต่ายไว้ทำอะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน ใช่ มันก็จะทำบุญ มีจุดทำบุญ มีดอกไม้นะฮะ แล้วก็ นี่ก็จะมีกระต่ายนะฮะ กระต่ายเต็มไปหมด ฮะ
รองเท้าหาย
เออ ก็จะมีปรากฏการณ์รองเท้าหายหรือเปล่านะ <laughs> นี่ก็จะเป็นทางเข้าวัดนะคะ เรากำลังจะเดินเข้าไป พระทันใจ อันนี้คือพระธาตุ จริงๆนั่นแหละ แต่ว่า น่าจะกำลัง ก่อสร้างเพิ่มเติม นี่ก็จะดูรอบๆ ร้อนตีน ร้อนสัตว์
อืม
รีบเดิน ร้อน
ไม่รีบ
<laughs> เดินแบบ slow
ร่างกายร้อนใจไม่ร้อน
โอ้ อู้ ธรรมะแตกฉาน
ฮะ
ธรรมะแตกฉาน เออ เรารู้แล้วว่าทำไมถึงมีกระต่ายขาย
กระต่ายมงคล
เอ้ยเอ้ยพื้นอันนี้โคตรร้อน
พื้นเนี่ยเย็น
พื้นนี้เย็นแล้ว
เนี่ยพื้นเนี่ยเย็นแล้ว
ใช่ พื้นนี้เย็นแล้ว อันนี้ก็จะเป็นจุดบูชา ไหว้พระองค์นะฮะ เขาบอกให้เดินสามรอบ รอบเดียวเราก็ร้อนแล้ว อันนี้ก็จะเป็นจุดบูชากระต่ายนะฮะ เออ หมายถึงว่าบูชาพระธาตุที่มีกระต่ายเป็นสัญลักษณ์ เดี๋ยวเราไปเดินรอบนี้กัน ครับ
ครบหรือยังลูกไป
ครบแล้ว
ครบแล้วไป
ใช่
เห็นไหมบอกแล้วว่ามีพระตรงรอบ
ฐานยาง
โอ
ข้างนะคะ ไม่โกหก
้พระเจ้าแสงเสือนะคะ
ฐานยางลูก
แสงเสือ
<laughs> โอ้ แสงเสือ อันนี้เป็นพระสมบัตินะฮะ
เข้า
เขาบอกห้ามสตรีเข้า รักก่อย แล้วเราก็มาอยู่ที่ใหม่แล้วนะฮะ ที่นี่คือพระธาตุอะไรวะ พระธาตุเขาน้อย
พลาดเยอะจัง
ใช่ไหม <laughs> วัดพระธาตุเขาน้อย วัดเยเวอร์ อุ้ย มีงูด้วย ระวังงูกัดนะฮะ อืมนี่นะคะคล้ายๆแต่ว่าไม่
สวัสดีค่ะ ตอนนี้รับบทเป็นเจ้าของกล้องนะคะ ก็ฝากไปตัดต่อด้วย ก็ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่
โอ้ ต้นสลัก
พระธาตุเขาน้อยนะคะ ก็ บรรยากาศสวยงามมากนะคะ ไปดูกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
นี่ก็จะเป็น บรรยากาศวัด นะฮะ ก็จะเป็นแบบร่มรื่น อากาศแบบว่าเย็นสบาย แดดไม่ค่อยมี มันก็จะเป็น เอ่อ สีโบสถ์ เออ หมายถึงว่าโบสถ์ โบสถ์สวยดี อันนี้จะเป็นทางขึ้นอีกทางหนึ่งฮะ ที่แบบ สายสุขภาพถูกใจสิ่งนี้ ตรงนู้นก็จะเป็นถนนที่เราขี่ผ่านมา
ไม่ค่ะ
อ๋อ โอ้พระ <laughs> โอ้ นี่คือ signature ที่เราเคยเห็นตามรูปทั่วไปนะฮะ นี่คือวัดพระธาตุเขาน้อยที่มีวิวเมืองด้านล่าง สวยงามเวอร์
ประเทศเลย
ต่อเราจะไปที่อื่นต่อค่ะ เจอกัน แดนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ใหม่แล้วที่นี่คือ อะไรนะ ป้ายอยู่นู่นต้องปะไกล
ม่อนกิ่ว
ม่อนกิ่ว ม่อนกิ่วม่วงอะไรสักอย่าง
จริงๆสายตากูไม่ได้มองกล้องมองผู้ชาย
ไหนวะผู้ชายผู้ชายเดี๋ยวเราไปดูวิวกัน อ่าเราก็ขึ้นทางร้านมานะคะอันนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟ และนี่ก็คือ ที่เฟสไม่ใช่ละอันนี้คือวิวที่เราได้เห็นนะฮะ วิวแบบนี้ ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวคงจะแบบ วิวดีมาก อันนี้ก็จะเป็น
เออไม่ต้องเอาวางลง
ชายหนุ่ม ไม่หนุ่มแล้ว
ไม่ต้องเอามือออก
<laughs> วิวตรงนี้ก็จะประมาณนี้นะ
เออทำแบบ
ก็จะเป็นมุมนี้นะสวยดี
เอาเหมือนใส่ เออ
วิวนี้ตรงนี้แล้วเราก็มาอยู่ที่ใหม่แล้วนะฮะ อยู่ได้ยินเสียงน้ำตกไหม
คนหลับ
คนหลับคนนอนตื่นมาถ่าย vlog อันนี้เป็นน้ำนะดูดิน้ำไหลน่าจะเย็นน่าดู เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศน้ำตกให้ดูนะฮะนี่ก็จะเป็นจุดชมวิวนะคะ โอ้เขาก็ถ่ายรูปกันได้ยินไหม เออ อย่างชื้นนะบอกเลย โอ้ว้าว โอ้ว้าว
น้ำอยู่น้ำอยู่ก็ลงน้ำแล้ว
เออว่ะเขาลงน้ำกันแล้ว ระวังเด็กจมน้ำ
ไปลง
มองเลยว่า
ฝนตกแรงก็ไม่ห่วงลูก เป็นน้ำไหลจากยอดดอยภูผา
น้ำ โคตรเย็น
พามันมีน้ำเป็นร้อยสาย
อ่าตรงโน้นก็จะเป็น จุดที่น้ำมันตกมาเออหมายถึงว่า
ลงสู่น้ำน่าน
อ๋อ ก็ลงสู่น้ำน่านนะ ไม่เห็นอะ ไม่เห็นหินโดด น้ำเย็นมากเลยนะโอ้บรรยากาศสุดยอดมันจะมีคนมาเล่นน้ำนะคะข้างบนก็จะมีอีกนะ
เราจะกินน้ำเงี้ยวดีไหม
ยังเลย ตอนนี้เรามากินข้าวกันนะฮะ
ห้าสิบบาทพอ
มีคนใส่แว่น
เจ็บใจมึงอะ
อ่านี่คือบรรยากาศของร้านนะคะหมายถึงว่าตรงที่เรานั่งอยู่แล้วพอดีว่าได้นั่งระเบียงคนเต็มเลย
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นช่วงระเบียงสวย
อ๋อมันคือก๋วยเตี๋ยว
ยังไม่เซ็ต
เวอร์ อ๋อบรรยากาศดีมากตรงนั้นก็จะเป็นบ่อปลาคาร์ฟ เดี๋ยวค่อยไปดูกันนี่
โอเคอยู่
แล้วเราก็มาอยู่ที่จุดชมวิวถนนหมายเลขสามนะคะเห็นไหม มันเป็นเลขสามอ่ะเดี๋ยวไปชิว อ๋อเรามองอะไรไม่เห็นเลยอะเพราะว่าเมฆเนี่ยเคลื่อนตัวเข้ามาบังหมดเลย มองไม่เห็นอย่างเลยอยู่ที่จุดชมวิวถัดไปนะฮะดูสิหมอก มีแดดด้วย นี่วิวสวยเวอร์ นี่เนี่ยวิว
อ่ะพอถ่ายให้ไหม
แล้วก็จะตรงนี้ก็จะมีเห็นถนนนะฮะเห็นไหมโอ้ยังสวยเลย
สามคนเรียงกันเลยลูก
ขึ้นมาฟิวตรงนี้ ยอดโอ้
อ่าเหมือนข้าว
เข้าไร่เข้าสวนนะฮะ
ข้าวนา
ข้าวโพด
ว้าว อ๋อ นี่คือวิวระหว่างทางที่เราจะไปบ่อเกลือนะฮะ อันนี้เขาก็ถ่ายรูปแบบสามร้อยหกสิบองศาของเขา อ่า วิวสวยมาก
กดให้พ่อหน่อย สปันเอสหน่อยเอส
อ่าแล้วเราก็จะไปสู่
หายยัง
บ้านสปันเมื่อกี้เราผ่านบ่อเกลือไป แต่ว่าไม่ได้ถ่าย เดี๋ยวค่อยไปถ่าย เย็นมาก อากาศเย็นมากบอกเลย
หากเยอะมาก
อะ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 ไรนะแล้วพ่อบอกว่าทากเยอะนะดิ
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วมั้งครับ
อ๋อ ใหม่ดิพ่อเอาใหม่ดิ
เข้าวง
เดี๋ยวเข้าสู่ช่วงชูช่วง เข้าสู่ช่วงความรู้จักตาหนอม
อยู่ช่วง อ่า
มาค่ะ
สปันนี่ทำอะไรนะพ่อ ขึ้นชื่อเรื่องอะไรนะ
เมื่อก่อนนี่ขึ้นชื่อเรื่องไอ้เครื่องหวายลูก
อ๋อ เออ
หวายดิบอืมส่งหวายดิบ
อ่ะ ไม่ต้องถ่ายพ่อนะถ่าย
ส่งหวายดิบแล้วก็ ทำเครื่องหวายขาย
เดี๋ยวมือปิดลำโพง
ตะปุงตะกร้าโต๊ะเก้าอี้ใช่หมดเลยลูก
คือเขาส่งเหรอ
นะครับส่ง แล้วก็ขาย
หวายอันใหญ่ๆอ่ะ
ขายขายขายหวายด้วยลูกเป็นมัดเป็นกิโลเป็นอะไรกว่า
พวกเครื่องไปที่ไหว
อ๋อ
สาร
แต่ทำไมหนูก็ต้องก็มานี้ไม่เห็นไม่เห็นมีเลย
เก้าอี้เลย
อ๋อ ขายส่งไง
เดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้ว
อ้าว
หวายหมดแล้ว
เตา
ป่าแล้ว
ไม่แล้วเขาไม่แล้วเขาไม่อนุรักษ์ไว้เหรอ
หวายธรรมชาติ อนุรักษ์อยู่ก็มีคนลักลอบตัดไปขายหมด
อืม
แล้วก็ไปรับมาจากลาวฝั่งลาว
อ๋อ
ลาวมาขาย
อันนี้อยู่ติดชายแดนเลยเหรอ
อันนี้ขึ้นไปอีกไกลอยู่ครับก็จะเป็นลาว
อ๋อ
เขาบอกว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย
อ้าวเหรอ ข้ามเขานี่ไปปะ
พ่อบอกว่าข้ามเข้าไปอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้ว
อยู่ป่าอยู่เขาเมื่อก่อนเงียบไม่มีคนนะลูกแต่นี้ในรถเต็มเลย
อืม ใช่ไหม
อืม
ก็ดูสิ
คล้ายๆแม่
ก็เป็นอย่างเงี้ย
อ่า
โอ้ยจะเป็นบรรยากาศเมือง
ผ่านเล่นก็ได้
ว้าว
แต่ว่า
เมืองเอ่ออะไรสักอย่างสัก
ครับ
เป็นบรรยากาศแถวเรายังไม่ถึงจุดชมวิว signature นะน้ำตกสปัน นี่จะเป็นน้ำ ซึ่งตอนนี้เราก็มาประมาณหกโมงแล้ว เดี๋ยวเข้าไปดูกัน แล้วเราก็มาจุดชมวิวที่ ตอนเย็นนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่วัดสปันใช่แล้วอุ้ยโทษที
แบบนี้ไม่กล้าลงดีนะ
เหยียบตีน <laughs> มาสปันนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิว ดีมากเลยค่ะ โอ้บรรยากาศ สวยนะคะ สวยเวอร์อันนี้เป็นจุดลานกางเต็นท์ โอ้ <laughs> เอาใหม่ดิ <laughs> เฟส <laughs> โหบรรยากาศดีนะนี่
จะทำอะไรก็ต้องห้ามมีหลักฐาน
เนาะดีดี โอ้ของการที่เล่นตลอด ข้างล่างนะ
แต่ว่า ว่าทำไว้รองรับ
โอ้โห วิวนะคะ วิวยามค่ำคืน
พรุ่งนี้จะได้มาแค่น้ำตกก็ได้นะ
อืม
น้ำตก
วิ่งอันนี้ฝั่งนู้นนะคะเป็นบ้านอยู่บนเขา โอ้โห สุดจัดเราก็อยู่ที่เอ่อเรียกว่าจุดชมวิวแล้วกันเนาะ
เออเป็นจุดชมวิวที่มันมีร้านอาหารมีห้องพักแต่ก็คือแบบว่า คือเราอ่ะไม่ได้เป็นลูกค้าของโรงแรมนี้เราก็เลยแบบไม่ได้มากินข้าวแต่เขาบอกว่าเออแบบให้ถ่ายวิวรีวิวอะไรได้นะคะ
เดี๋ยวเราดูวิวจับไม่ได้ไง อ่าอันนี้ตอนนี้แบบฝนกำลังลงนะฮะ แต่ว่า ก็ยังสวยอยู่ดี บรรยากาศดีเวอร์ แบบนั่งกินหมูทะอะไรเงี้ย ก็มากินข้าวนะคะ กินข้าว ที่สปันยามค่ำคืนที่ดูเมนู
ทุกคนได้ยินเสียงไหมคะทุกคนได้ยินเสียงไหม
อ่า
รู้ไหมคะเสียงอะไรทายซิทายซิ
อ่าช่วงประมาณมันจะสายๆมื้ออื่น
ข้อหนึ่ง
คือมื้ออื่นเช้านะ
เสียงฝนตก
ไม่ค่ะโอเค เดี๋ยวไปกินข้าว ตอนนี้เราก็ถึงที่พักแล้วนะคะ นี่ <laughs> อะไร อันนี้ประตูที่พักสวยมาก โอ้โหโคตรกว้างแบบ คุ้มมาก โอเคพักผ่อนเจอกันพรุ่งนี้ เราดูว่าทริปต่อไป ไปไหน